หมวกใบใหม่เพิ่งถักเสร็จ ว่าจะทำจุกให้เขาซะหน่อย เดี๋ยวมาดูวิธีการทำจุกกันค่ะ ที่จริงเขาก็ดูดีอยู่นะ ไม่มีจุกก็ได้ แต่ว่าทำให้เขาสักหน่อยหนึ่ง เราก็จะใช้ด้ายจากตัวที่เราถัก ไปหมวกนี่แหละ ซึ่งวิธีการทำจุกก็มีหลากหลายนะ แต่ว่าสุก็จะใช้วิธีง่ายๆ ด้วยการใช้ฝ่ามือของตัวเองนี่แหละ วิธีการทำก็คือเราจะใช้ด้ายเนี่ย พันรอบฝ่ามือเรา คือวางด้ายไว้แบบนี้แหละ แล้วเราก็จะพันด้ายไป คือให้ได้จำนวนเยอะๆที่เราต้องการนะที่ สุทำเป็นประจำก็จะประมาณ 100 ถึง 120 รอบประมาณนี้นะ แต่การที่เราจะพันให้ได้ 100 ถึง 120 รอบนี้มันก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเราใช้ด้าย 2 เส้นเนี่ยเราก็จะย่นเวลาได้นิดนึง ก็คือจะพันสักประมาณ 60 กว่ารอบหรือ 70 รอบอะไรประมาณนี้ สุก็จะพยายามใช้ด้าย 2 เส้น ก็คือม้วนเดียวกันนี่แหละ จากด้ายม้วนเดียวกันนี่แหละ เราก็แค่หา ปลายด้ายอีกปลายหนึ่งแค่นั้นเอง แล้วเราก็จะได้ด้าย 2 เส้นละ เราก็เริ่มม้วนไป ตัวนี้สุก็จะ ใช้ด้ายทั้ง 2 เส้นเนี้ยม้วนไปสักประมาณ 60 ถึง 65 รอบ ตรงนี้สุก็มาถึง 55 56 57 58 59ก็คือประมาณ 60 รอบนี้แหละ ก็คืออีกนิดนึง คือถ้าเราต้องการที่จะให้มันเป็นพุ่มเยอะๆเนี่ย เราก็ทำเพิ่มขึ้นนิดหน่อยก็ได้ สุก็เอาให้เขา พองๆเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วกัน เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย ตรงนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 70 รอบเนาะ ซึ่งก็เท่าๆกับ 140 รอบของด้ายเส้นเดียวนั่นแหละ จากนั้นเราก็ ตัดด้าย จากนั้นเราก็นะหาด้ายส่วนหนึ่ง หาด้ายอีกช่วงหนึ่งละกัน เพื่อที่ว่าจะเอามาเป็นตัว มัดจุกที่ เรา จะเอาไปต่อในหมวกเนี่ย ความยาวก็ คือไม่เยอะมากนะ ก็คือพอประมาณที่เราจะใช้มัดได้ก็ประมาณสัก ไม้บรรทัดหนึ่งไม้บรรทัดครึ่งอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็ตัดเอาตามความยาวที่เราคิดว่ามัดได้พอดี แล้วเราก็ ปลด ห่วงนะที่เรา พันไว้ที่ฝ่ามือเราเนี่ย คือพอเราปลดออกมาแล้วแบบ พอเราปลดออกมาแบบนี้ฮะ เขาจะ เป็นพุ่มๆแบบนี้ เราก็ใช้ ด้ายที่เราตัดเอาไว้เนี่ย มัดตรงกลาง ให้เขาเป็น พุ่มๆ ซึ่งวิธีการมัดเนี่ย เราก็มัดเขา ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะ ทำได้ ก็ให้ด้ายนี่อยู่ตรงกลางของพุ่มๆเนาะแล้วเราก็จะ มัดเขาให้แน่น ก็คือมัดช่วงตรงกลางนั่นแหละก็ไม่ได้ยากอะไรแต่ทีนี้ถูกก็จะมีเทคนิควิธีการที่จะมัดเขา ให้แน่น ดูนะคืออันนี้อาจจะไม่แน่นเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็จะทำให้เขาเหมือนกับว่าเป็น2รอบคือทบด้ายเข้าไปอีกทบนึงอ่ะเหมือนกับว่าเป็นการมัด2รอบในครั้งเดียวอ่ะ ก็จะทำให้การดึงด้ายเนี่ย คือให้เขามีปมที่แน่นขึ้นอ่ะจากนั้นเราก็ดึงให้แน่น คือเราจะรู้ว่ามันแน่นไม่แน่นก็คือเขาจะไม่หมุนไง อ่ะแน่น ก็ดึงให้ตึงๆเนาะแล้วก็มัดเขาอีกรอบหนึ่งเพื่อ ความมั่นใจว่าเขาจะไม่หลุดนะอะไรเงี้ยคือก็จะออกมาเป็นประมาณนี้แหละ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะจากนั้นเราก็ตัดด้านบนใช่ไหม ให้เป็นพุ่มๆ อันนี้รู้สึกหางเขาจะยาวนิดนึงเนาะเราก็ตัดออกซะหน่อยละกัน คือเราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นไง คือ แล้วเราก็จะได้ประมาณนี้วิธีการที่สุเจอก็คือว่า ถ้าเราต้องการที่จะตัดให้ง่ายขึ้นเนี่ยคือสุจะพยายามใช้อะไรสักอย่างหนึ่ง มัดเขาให้แน่นคือปกติจะใช้ยางมัดผมนะแต่ตอนนี้มี ยางยืดก็ใช้ได้เหมือนกัน คือจุดประสงค์คือต้องการที่จะมัดให้เขาอะอยู่ตัวแค่นี้เอง จะได้ไม่หลุดไง มัดให้แน่นขึ้น ก็จะได้ประมาณเท่านี้เนาะ จากนั้นเราก็จะใช้กรรไกรนี่แหละ ตัด ให้เขาเป็นพุ่มๆ คืออาจจะตัดครึ่งช่วงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆเล็มอีกทีหนึ่ง ก็จะ ได้ประมาณนี้ค่ะจากนั้นเราก็จะ ดึง ยางรัดผมหรือว่าเส้นยาง อะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้มัดเนี่ยดึงออกเขาก็จะออกมาเป็นพุ่มๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะเราจะเริ่มเห็นรูปทรงเขาชัดขึ้นเนี่ยถ้ายังไม่ได้รูปที่เราต้องการแล้วก็ค่อยๆเล็มเขา ให้ดูดีขึ้นนิดนึงก็ค่อยๆตัดไป คือก็ไม่ยากเพราะว่าเขา เริ่มมีรูปทรงขึ้นแล้ว อีกวิธีการหนึ่งที่เราจะทำได้ก็คือ ทำให้เขาอยู่ในทรง เขาเรียกว่าอะไรอะให้มันแบนๆอะ ทำให้เขาแบนแล้วก็ ทำให้เขาแบนๆคือเราจะได้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเล็มตรงขอบเนี้ยได้ง่ายขึ้น เราก็ ใช้มือเรานี่แหละจับให้เขาแบนๆแล้วเราก็ค่อยๆตัด ให้เป็นวงกลมหรือว่าให้เนียนๆสม่ำเสมอแล้วก็ รูปทรงตามที่ไม่ใช่รูปทรงหรอกรูปทรงเขาก็เป็นพุ่มๆเดี๋ยวแหละเพียงแต่ว่าเราก็ตัดได้ทุกเส้นทุกอันออกให้มัน เรียบๆเนียนๆสม่ำเสมอนิดนึงเพื่อที่ว่ารูปทรงเขาจะได้แบบว่าเป็นพุ่มๆพู่ๆขึ้นแบบนี้เนาะ อ่ะเป็นไง พอได้แล้วเนาะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้แล้วเราก็จะเอามาผูกติดกับหมวกของเราก็จะได้ แบบนี้ วิธีผูกก็คือหางด้ายที่เราทำไว้นี่แหละ มันจะมี4เส้นใช่ไหมแล้วก็แบ่งออกมาเป็น2ส่วนเพื่อที่ว่า เราจะมัดปมเอาไว้ ติดกับตัวหมวก วิธีการที่ สุดจะทำให้ง่ายขึ้นก็คือจะใช้เข็มโครเชต์อันนี้ค่ะเป็นตัวดึงได้ก็คือสอดเข็มจากด้านในของหมวกแล้วก็ดึงเอา ตัวด้ายเนี่ย ให้ส่วนปลายของด้ายนี้ไปอยู่ด้านในของหมวก ก็ดึงทีละส่วนก็คืออันแรกก่อนแล้วเราก็มาดึงอีก เส้นที่2ไม่ใช่เส้นที่2สิคู่ที่2คือมันจะมี2คู่เนี่ยเสร็จแล้วได้2คู่นี้พอมันไปอยู่ข้างในเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ เนาะง่ายๆเราก็แค่มัดให้มันติดกันแค่นั้นเองคือมัดให้ ติดกับตัวหมวก ดึงให้แน่น สัก2รอบแล้วกัน ง่ายๆค่ะนี่แหละคือการ ติด เขาเรียกว่าอะไรนะติดจุกให้กับหมวกของเราเนี่ย เสร็จแล้วก็ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จุกตรงนี้นะจุกของหมวกเราตรงเนี้ยภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าพอมพอม